HUAWEI แอบโยนหินถามทางสหราชอาณาจักรจะเปลี่ยนใจกลับมาใช้เครือข่าย 5G ของ HUAWEI ไหม ด้านเอริกสันบอกว่าการแบน HUAWEI ไม่เป็นผลดีต่อใครเลย หรือ Galaxy Note จะจบลงที่รุ่น 20 เมื่อข้อมูลล่าสุดนั้นพบว่าทาง Samsung ยังไม่มีการสั่งผลิตหรือว่าเตรียมความพร้อมของ Galaxy Note รุ่นถัดไป Oppo เผยโฉมนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับหน้าจอม้วน ยืดขนาดจอออกไปได้ โดยที่ไม่มีรอยพับในงาน Oppo Inno Day พบข้อมูลผู้ใช้งาน Lazada และ Shopee ในไทยนะครับ หลุดออกมากว่า 13 ล้านรายการ ในนั้นมีทั้งชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์และอีเมล มาอัปเดตข่าวสารไอทีกันเช่นเคยนะครับ ผมกับหิวข่าวจากช่อง droidsans เจอกันทุกค่ำวันเสาร์แบบนี้แหละ แต่ก่อนจะเข้าข่าวแรกไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับผมจะได้เป็นการเชิญชวนเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันนะ สัปดาห์นี้ครับขอเริ่มข่าวจากฝั่งของสาวกอารยธรรมอย่าง Sony กันบ้างนะครับ ใครที่กำลังรอ PS5 นะครับหรือ PlayStation รุ่นใหม่กันอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนจะมีข่าวดีออกมาแล้วว่า Sony ไทยน่าจะมีการจัดเอา PS5 มาวางขายภายในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รอใช้โปรโมชั่นช็อปดีมีคืนอยู่ ก็อาจจะได้ลุ้นนะครับ จัดเต็มไปเลยกับ PlayStation 5 ส่วนใครที่อยากเห็นตัวเครื่องหน้าตาความเจ๋งของมันเป็นยังไงนั้น ทาง droidsans มีการ Unbox พร้อมทดสอบตัวเครื่องให้ดูแล้วนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปที่ไปทดลองกับทีวีจอยักษ์ 8K ตามมาด้วย ยังไงเราติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ฝั่งสมาร์ทโฟนนะครับ ตอนนี้ Xperia 5 Mark II นะครับ ก็ประกาศราคาในไทยแล้ว 28,990 บาท พร้อมจองตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนถึง 24 พฤศจิกายนนี้นะครับผม เรียกว่ารอบนี้วางขายเร็วกว่าตอน Xperia 1 Mark II ซะอีก ใครชอบสมาร์ทโฟน Android สเปคท็อปๆนะครับ กล้องครบชุด พร้อมกับซอฟต์แวร์กล้องเด่นๆ จาก Sony นะครับผมในขนาดตัวเครื่อง Compact หน่อยเนี่ย ก็อย่าลืมไปจองกันนะครับ Xperia 5 Mark II และก็ยังมีข่าวนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ของทาง Sony นะครับก็คือ AirPeak ฟังชื่อแล้วก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าโปรเจกต์นี้ของ Sony คือการพัฒนาโดรนขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าทาง Sony เนี่ยเขามีเทคโนโลยีเรื่องของกล้องเซ็นเซอร์ รวมถึงความรู้ในฝั่งของ AI Robotics อยู่มากพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถพัฒนาโดรนขึ้นมาได้แล้ว ภาพออกมาดีๆ เนียนๆ สวยๆ เนี่ยนะ ผมว่าวงการโดรนเนี่ยน่าจะมีคลื่นลูกใหม่ แต่เป็น big name อย่าง Sony ก็เป็นได้ครับ ส่วนทางด้าน Samsung นะครับ หลังจากตอนนี้เนี่ยเริ่มมีข้อมูลสเปคต่างๆของ Galaxy S21 Series ที่ว่ากันว่าจะเปิดตัวหลังปีใหม่แล้วนะครับผม อย่างเรื่องของสเปคกล้องตอนนี้ก็จะมีชุดกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เลนส์หลักเนี่ยความละเอียดจะเต็มพิกัด 108 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวของเลนส์ซูมเนี่ยอาจจะพัฒนาขึ้นเป็น Optical Zoom 10 เท่าเลยก็ได้ ส่วนสีสันตัวเครื่องในรอบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีเยอะมากๆครับ ทั้ง Phantom Silver Phantom Black Phantom Violet ครับ มี Phantom Pink Phantom White Phantom Gray โอ้โห น่าจะ 5-6 สีเลยหรือเปล่านะครับ ส่วนของชิปเซ็ตนะครับ ก็น่าจะเป็นการผสมผสานระหว่าง Exynos 2100 นะครับผม แล้วก็ Snapdragon 875 นั่นเอง ก็คือตามโซนที่วางจำหน่ายนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตัวของหน้าจอนะครับ รอบนี้เห็นว่าจะใช้เป็นหน้าจอที่สามารถจะเร่ง refresh rate ได้สูงสุดที่ 120 Hz นะครับ บนความละเอียด WQHD+ และก็อาจจะมีส่วนของ layer นะครับที่รองรับการใช้ปากกา S Pen ในการวาดเขียนหรือจดบนหน้าจอ แล้วแบบนี้จะมาแทน Galaxy Note เลยไหม อันนี้ก็ยังไม่ทราบได้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือปากกา S Pen ของ Galaxy S Series เนี่ยต้องเป็นการซื้อแยกไม่ได้แถมหรือว่ามีช่องเสียบมาบนตัวเครื่องไม่เหมือน Galaxy Note นะครับ และนั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ตอนนี้เริ่มมีข่าวลือว่า หรือว่า Samsung เนี่ยจะยุบซีรีส์ของ Galaxy Note ทิ้งนะครับ โดยปล่อยให้ Samsung Galaxy Note 20 เนี่ยเป็นตำนานรุ่นสุดท้าย ซึ่งข่าวเนี้ยประเด็นไม่เริ่มต้นจากการที่ Galaxy S Series นั้นจะมี S Pen หรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องภายในที่ปกติแล้วนะครับ การจะวางแผนพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งเนี่ย ก็ต้องมีการแจ้งโรงงานนะครับ เพื่อเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เตรียมอะไหล่เอาไว้นั่นแหละ ในการประกอบหรือว่าผลิตขึ้นมาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาเตรียมกันโอ้โหเป็นครึ่งปีหรือเป็นปีหนึ่งเลยนะครับ ว่าจะมีการผลิตตัว prototype มาทดสอบก่อน แต่จนถึงตอนนี้แล้วนะครับไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ที่เป็นซีรีส์ Note พร้อม S Pen ออกมาเลย ส่วนในฝั่งของ Galaxy M Series นะครับที่ Samsung เนี่ยเน้นพัฒนาเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัด แต่มาพร้อมแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลของ Galaxy M12 นะครับ น้องเล็กเลยนี่แหละ แต่ว่ารุ่นนี้อาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุมากถึง 7,000 มิลลิแอม <laughs> อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีไซส์หนาขนาดไหนเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงรอติดตามกันได้ครับกับสมาร์ทโฟนแบต 7,000 มิลลิแอมจาก Samsung ส่วนอุปกรณ์ใหม่ที่เปิดตัวมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็จะมี Samsung Smart Monitor M5 แล้วก็ M7 นะครับ คือมี 2 รุ่น โดยจะเป็นมอนิเตอร์สำหรับใช้งานกับ PC นะครับ เป็นคอมตั้งโต๊ะอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าที่เป็น Smart Monitor เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีการใส่ระบบปฏิบัติการ Tizen OS เอาไว้ด้วย เหมือนกับพวก Smart TV นั่นเอง ทำให้เราสามารถใช้ตัว Smart Monitor เนี่ยนะครับในการรับชมพวกรายการต่างๆ เช่น Netflix หรือว่า YouTube ได้เลย โดยไม่ต้องต่อกับ PC แต่อย่างใด พูดง่ายๆว่าตัวหน้าจอนั้นสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใช้งานระบบของ Tizen OS เหมือนกับเป็นจอทีวีเลยนั่นเองครับ ซึ่งราคาที่เปิดออกมานะครับ Samsung M5 27 นิ้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 230 ดอลลาร์ บวกภาษีแล้วก็น่าจะประมาณ 7-8,000 บาทนะครับผม ส่วนตัว 32 นิ้วเนี่ยก็ประมาณตีว่าสักประมาณ 10,000 ละกัน แล้วก็ตัว M7 32 นิ้วนะครับ ไซส์ใหญ่สุด สเปคแรงสุดเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 13,000 14,000 นะครับ ถ้าเกิดรวมภาษีแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทาง Samsung Thailand เนี่ยจะเอาเข้ามาขายเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะวันนี้เปิดตัวที่อเมริกา ภาพ render ชิ้นถัดมาตอนแรกมองด้านหลัง ผมนึกว่า Samsung Galaxy แต่เอาจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ มันคือ OnePlus 9 คือดีไซน์กล้องรูใหญ่ๆเนี่ยมันคล้ายกับ Galaxy Note มากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดดูจากรูปทรงในภาพแล้วนะครับ ตัวจอมันดูยาวๆเนี่ย อัตราส่วนของจออาจจะเป็น 20 หรือ 21:9 เลย และชิปเซ็ตแน่นอนว่าต้องเป็น Qualcomm Snapdragon 875 นะครับผม อันนี้ยังไงต้องรอดูอีกทีนึงว่า OnePlus 9 Series เนี่ยจะเปิดตัวช่วงไหน ถ้าเป็นเวลาปกติมันจะประมาณมีนาคม แต่ไม่รู้ว่าจะมีการขยับเลื่อนขึ้นมาเหมือนกับฝั่งของ Samsung S21 หรือเปล่า แต่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวเมืองนอกไปแล้ว และน่าจะเข้ามาวางจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ นั่นก็คือ OnePlus N10 5G นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้ทาง OnePlus ประเทศไทยก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่า จะมีงานเปิดตัวในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา 4 โมงเย็น ซึ่งสเปคของมันก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับหน้าจอ 90 Hz ชิปเป็น Qualcomm Snapdragon 690 ที่รองรับ 5G ด้วยนะครับผม แล้วก็ชุดกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุดถึง 64 ล้านพิกเซล พร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ เอาไว้วันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ยมาลุ้นราคาไทยของ OnePlus N10 5G กัน และตอนนี้นะครับ iPhone 12 นะครับก็เปิดจองในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จองวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละ 20 นะครับผมแล้วก็จะรับเครื่องกันในวันที่ 27 นะครับ ของไทยเราเนี่ยคือเปิดจองปึ้มรวดเดียว 4 รุ่นเลยนะครับ iPhone 12 12 mini 12 Pro 12 Pro Max ใครชอบรุ่นไหนยังไงเงินถึงตัวไหนก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับผมซึ่งทาง droidsans เนี่ยก็มีคลิปนะครับทั้งเรื่องของโปรโมชั่นไหนที่ไหนถูกสุดยังไงบ้าง รวมถึงวิธีการเลือกซื้อว่าคุณควรจะหยิบ iPhone 12 เลยไหมถ้าเกิดคุณมาจาก iPhone รุ่นเก่า รวมถึงผู้ใช้งาน Android ด้วยนะครับยังไงลองกดคลิกไปดูกันได้ และแน่นอนตัวอย่างภาพถ่ายเปรียบเทียบเราก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับทั้งเซตเทียบกับ Android เทียบกับ iPhone 11 เองมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับทางฝั่งของ DxOMark นะครับก็เอาทั้งกล้อง iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max ไปทดสอบแล้วนะครับโดยได้คะแนนออกมาที่ 128 และก็ 130 ตามลำดับ โดยจุดเด่นของทั้ง 2 รุ่นก็จะเป็นเรื่องของการโฟกัสที่ไวมากๆนะครับวัดแสงแม่นยำเด่นทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนะฮะ แต่ว่าตัวของ Pro Max เนี่ยเนื่องจากว่าชุดกล้องมันเป็นคนละตัวกันนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบเซ็นเซอร์หลักของ Pro Max นั้นมีขนาดใหญ่กว่า 12 Pro และก็ 12 ทุกรุ่นนะครับรวมถึงตัวเลนส์ telephoto นั้นก็มีระยะการซูมที่ไกลขึ้นอีกเป็น 2.5 เท่าด้วยนะ ถ้าหากใครอยากอ่านข้อมูลแบบละเอียดนะครับว่าแต่ละการทดสอบของ iPhone 12 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยในการถ่ายภาพนั้นเขามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรตรงไหนบ้าง ก็สามารถเข้าไปอ่านบล็อกที่หน้าเว็บไซต์ droidsans ได้นะครับผม ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งทนทานนะครับ ทั้งตัวของ Ceramic Shield นะครับ ตัวเฟรม อันนี้ทั้ง 12 mini 12 Pro Max ทุกรุ่นผ่านมือของ Jerry Rick ติงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันดีงามมันแกร่งจริงทั่วแผ่น มาต่อที่ Oppo กันบ้างนะครับผม อันนี้เนี่ยโหงาน Inno Day ของ Oppo รอบนี้นะครับ ว้าวมากไม่ธรรมดาจริงๆ กับสมาร์ทโฟนที่หน้าจอมันสไลด์เลื่อนออกมาเองได้แบบ automatic เฮ้ย คือเห็นตอนแรกก็ยังงงเลยว่า เฮ้ยทำไมจอมันขยับเองได้นะครับผม เพราะว่าทาง Oppo เนี่ยเขาเลือกใช้หน้าจอแบบม้วนนะครับ พร้อมกับตัว roll motor ข้างในนะครับ ในการขยายตัวเครื่องให้หน้าจอมันยืดออกมา ซึ่งพอยืดออกมาแล้วนะครับ อันนี้ข้อดีเลยคือไม่เห็นรอยย่นหรือว่ารอยพับ แตกต่างจากสมาร์ทโฟนหน้าจอพับในปัจจุบัน แถมมายืดออกมาแล้วนะครับ ก็ยังมีระบบรางด้านล่างครับ เสริมความแข็งแกร่งของหน้าจอเอาไว้ด้วย ไม่ให้กดแล้วรู้สึกว่ามันยวบหรือมันบุ๋มลงไป โอ้โห Oppo X 2021 ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ แล้วก็ในงานก็จะมีการเปิดตัวนะครับแว่น AR รุ่นใหม่ที่ขนาดเล็กลงนะครับ แต่ว่ายังมีความสามารถในการตรวจจับนะครับทั้งสิ่งของวัตถุรอบข้าง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับมือเราด้วยนะครับ เพื่อไว้ใช้งานกับโลกของ AR เช่น หยิบของหยิบโซฟาย้ายไปย้ายมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นของปีที่แล้วที่ทาง Oppo เคยเปิดตัวแว่น AR มาแล้วรอบหนึ่ง รุ่นนี้ดูเล็กและเบากว่าน่าใช้งานมาก ทางด้าน Realme นะครับก็มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G รุ่นสุดคุ้มออกมาแล้วกับ Realme 7 5G นะครับ อันนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz ด้วยนะครับผมกล้องหลัง 4 ตัว 48 ล้าน ส่วนชิปเซ็ตนั้นเลือกใช้เป็น Dimensity 800U นะครับ สามารถรองรับการใช้งาน 5G ทั้ง 2 ซิม แบตเตอรี่เนี่ย ความจุ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็มีระบบ Dart Charge 30 วัตต์สำหรับการชาร์จเร็วไม่ต้องเสียเวลารอ ถ้าเกิดรุ่นนี้เข้าไทยมาเมื่อไหร่นะครับ ผมว่าสงครามมือถือ 5G รุ่นราคาประหยัดในไทยเนี่ยโหน่าจะซัดกันดุเดือดแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้ Samsung A42 5G ก็เพิ่งจะเปิดตัวไป และตอนนี้ OnePlus N10 5G ก็ประกาศจะเปิดตัว 30 พฤศจิกายนนี้ด้วย และนี่อีกตัวหนึ่งครับ Realme 7 5G แล้วก็มาถึงข่าวใหญ่ในบ้านเรานะครับ เมื่อมีการไปพบว่ามีแฮกเกอร์นะครับมาเอาข้อมูลผู้ใช้งานครับจาก Lazada เอาไปโพสต์นะครับ แล้วก็ทำการวางจำหน่าย เขามี record หรือว่ารายการทั้งหมดเนี่ยมากถึง 13 ล้านรายการเลยนะครับผม ซึ่งจากข้อมูลที่เขา sample ออกมาให้ดูฟรีๆก่อนเนี่ย มันก็จะมีชื่อของผู้ใช้งานนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ รวมถึงอีเมล แล้วก็จากที่เช็คเนี่ยมันจะมีคำว่า Lazada อยู่ด้วย โอ้ อันนี้ก็เลยมีคำถามตามมาเลยครับว่าข้อมูลนี้ถูกแฮ็กจาก Lazada ไปหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดจำกันได้นะครับ ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็เพิ่งมีข่าวว่า Redmart ของ Lazada สิงคโปร์นั้นถูกแฮ็กขโมยข้อมูลออกไปนะครับผม แต่คราวนี้เนี่ยก็มีการไปค้นพบนะครับว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยไม่ได้มีแค่ชื่อของ Lazada แต่มี Shopee ด้วย และข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลของปี 2018 นะครับผมนั่นหมายความว่าน่าจะมีการแฮ็กไปที่บริการชิปปิ้งหรือว่าส่งของสักที่หนึ่งนะครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นการแฮ็กที่ Lazada ก็ไม่ควรมีชื่อ Shopee เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รวมถึงถ้าไปแฮ็กที่ Shopee ก็ไม่น่าจะมีชื่อ Lazada ออกมา มันก็เลยชี้ไปว่าโอเคแหละ น่าจะเป็นบริการส่งของแน่นอนครับ ซึ่งรายการของลูกค้าที่หลุดออกมานั้นนะครับ มันก็จะมีส่วนของชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ รวมถึงอีเมลด้วย ซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับ อาจจะไม่อันตรายถึงขั้นที่ว่าไปแฮ็ก account เอา ID อะไรออกมาได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการที่เขาซื้อ list ออกไปเนี่ย แล้วก็จะได้เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ สามารถจะไปทำพวกสแปมหรือว่าส่งข้อความ SMS อะไรเข้ามาก็ได้นะครับ ก็ถือว่าอันตรายระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน ซึ่งในตอนที่เราบันทึกข่าวนี้นะครับผมทาง Shopee กับ Lazada ยังไม่ได้มีแถลงเป็นทางการออกมาแต่อย่างใดนะครับผม ถ้าเกิดยังไงมีข้อความตรงนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมาอัปเดตให้ในหิวข่าวสัปดาห์ถัดไปนะครับ รวมถึงสามารถติดตามอัปเดตข่าวล่าสุดได้นะครับ บนบล็อกของหน้าเว็บไซต์ droidsans ได้นะครับ ส่วนข่าวนี้ของ Apple นะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นข่าวก็โอ้โห หรือว่า Apple กับ Epic Games จะกลับมาจูบปากกันได้แล้วหรือเปล่าครับ เพราะมีข้อมูลว่า Apple เตรียมจะลดนะครับ ค่าตงนะครับ หรือว่าค่า fee ในการเก็บส่วนแบ่งจากนักพัฒนาเนี่ย จากเดิมที่เก็บ 30% นะครับ จน Epic Games รู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เลยมีเรื่องกันเนี่ย ลดเหลือ 15% โอ้ แต่ปรากฏว่าพอไปอ่านเนื้อข่าวใจความดีๆแล้ว Apple จะลดส่วนของค่า fee นะครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมเนี่ย เฉพาะนักพัฒนาที่เป็นรายย่อยเท่านั้นก็คือยังมีรายได้ไม่ถึงเพดาน 1 ล้านเหรียญนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วบริษัทใหญ่ๆก็โดนเก็บ 30% เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งทาง Apple นะครับเขาเรียกโครงการนี้ว่า App Store Small Business Program ก็คือใครที่เป็นนักพัฒนามาเปิดแอปให้ดาวน์โหลด มีการใช้จ่าย มีการเติมเงินอะไรเข้ามาเนี่ย และทำรายได้ไม่เกิน 1 ล้านเหรียญภายในปี 2020 ซึ่งรวมถึงบรรดานักพัฒนาหน้าใหม่ด้วยนะครับผม ก็จะมีการเก็บค่าบริการแค่ 15% เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำเกินขึ้นไปปึ้ม ทะลุ 1 ล้านเหรียญปุ๊บ ก็จะถูกเรียกเก็บ 30% ทันที แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นนะครับรายได้ลดลงมาลดลงมา เหลือไม่ถึง 1 ล้านแล้วเนี่ย ก็จะมีการปรับอัตราใหม่ให้ในปีถัดไปเหลือ 15% ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโครงการนี้ เพราะฉะนั้น Apple และ Epic Games ก็ต้องไฟกันต่อไปครับ ส่วนทางด้านHUAWEIนะครับ ตอนนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงตัวประธานาธิบดีแล้วนะครับ จากโดนัลด์ทรัมป์เป็นโจไบเดนก็เหมือนกับว่าจะพยายามนะครับขยับตัวมากขึ้น เพราะคิดว่าโจไบเดนเนี่ยน่าจะไม่กีดกันหรือว่าแบนจีนหนักเหมือนกับตอนที่เป็นโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง และตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับตัวครับแต่คงไม่ไปทางฝั่งอเมริกาโดยตรงนะฮะไปแซะฝั่งของสหราชอาณาจักรก่อนครับไปโยนหินถามทางว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของสหราชอาณาจักรนะครับหรือว่าเกาะอังกฤษเนี่ยก็เคยใช้อุปกรณ์ 5G ของ Huawei อยู่นะคือใช้มายาวนานแล้วตั้งแต่การวางโครงสร้างเราก็ไปช่วยตั้งพวกเสาต่างๆด้วยแต่พอโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ยแล้วก็มาคุยกับประธานาธิบดีของอังกฤษปุ๊บคุยไปคุยมาสุดท้ายมีการสั่งแบนแล้วก็ให้ทำการถอดถอนอุปกรณ์ 5G ของ Huawei ออกไปแต่ตอนนี้นะครับหัวเรือของอเมริกามันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนคนไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์แล้วจะกลับมาใช้อุปกรณ์ 5G ของ Huawei หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของวิกเตอร์ฉางนะครับผมซึ่งเป็นรองประธานของ Huawei ไปให้สัมภาษณ์กับสำนักพิมพ์ Guardian เอาไว้ซึ่งก็มีอีกหนึ่งประเด็นตามมานะครับคือแม้แต่คู่แข่งอย่าง Ericsson เองนะครับที่ก็มีการพัฒนาอุปกรณ์ 5G แล้วก็วางโครงข่าย 5G ในหลายประเทศเนี่ยก็ยังออกบอกเลยว่าการที่ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยไปสั่งแบนนะครับหัวเว่ยเรื่องของ 5G นั้นไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยในระยะยาวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมทุกด้านหรือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการแข่งขันถึงจะเกิดการพัฒนานะครับโดย CEO ของ Ericsson นะครับบอเค เอ็กโฮมนะครับผมก็ได้ออกมาพูดกับ Financial Times ว่าที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยตอนนี้มีการแบนให้โอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยติดตั้งรับอุปกรณ์ส่งสัญญาณ 5G ของหัวเว่ยนะครับและก็แน่นอนว่าเขาต้องขยับมาใช้ของ Ericsson ที่เป็นของบ้านเกิดนี่แหละแต่ถ้าเกิดมองในระยะยาวเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีการแข่งขันและก็จะไม่เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานั่นเอง หลังจาก Apple ได้พัฒนาตัวของ MagSafe นะครับให้มาใช้งานบน iPhone 12 Series ได้นะครับอุปกรณ์เสริมตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีนอกจากที่ชาร์จแล้วก็มีกระเป๋าหรือว่า wallet ครับของ Apple เองที่สามารถจะแปะที่ด้านหลังของ iPhone ได้ล่าสุดก็เริ่มมีบริษัทอื่นๆนะครับพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถไปแปะด้านหลัง iPhone ร่วมกับ MagSafe ได้เช่นเดียวกันอย่างหูฟังครับ Sendo SnapPod นะครับก็จะเป็นหูฟังแบบ True Wireless ที่เราไม่ต้องหาที่เก็บให้ลำบากครับเพราะว่าตัวเคสของมันเนี่ยสามารถแปะที่ด้านหลังของ MagSafe บน iPhone 12 ได้เลย และทาง Sendo ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ iPhone 12 ไม่มี MagSafe นะครับก็ยังสามารถจะเอาหูฟังเขาเนี่ยไปแปะด้านหลังได้เหมือนกัน เพราะว่าจะมีชุดอุปกรณ์ที่เป็นแผ่นเหล็กนะครับสามารถไปแปะด้านหลังสมาร์ทโฟนแล้วก็เอาตัวเจ้า Sendo SnapPod เนี่ยไปแปะวางไว้ได้ครับซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ 5 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาชาร์จใหม่มีอายุการใช้งานสูงสุดอยู่ที่ 45 ชั่วโมงนะครับ ส่วนราคาที่เปิดออกมาก็อยู่ที่ 69 เหรียญครับ ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ ส่วน Ninebot นะครับ แบรนด์ที่ผลิตสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับหนึ่งในบริษัทสตาร์ทอัพของ Xiaomi นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำอะไรดีครับ ก็เลยไปผลิตตัวของ Ninebot รุ่นใหม่ที่เป็น Mecha Kit M1 นะครับ เปลี่ยนจากสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กลายเป็นยานรบที่สามารถจะบังคับด้วยจอยสติ๊กนะครับ แล้วก็มีปืนสลับยิงกระสุนน้ำออกไปสู้กันด้วย ซึ่งนอกจากจะสามารถนั่งและควบคุมตัวของ Ninebot Mecha Kit M1 ได้แล้วนะครับ เรายังสามารถจะควบคุมมันผ่านแอปพลิเคชัน Segway Ninebot บนมือถือไปสู้แทนก็ได้ ดูจากขนาดหน้าตาและความสามารถแล้วนะครับ ก็น่าจะเอาไปใช้งานนะครับสำหรับการเล่นพวกรถบัมป์หรือว่าพวก laser tag นะครับ เพราะว่ามันสามารถจะมีเลเซอร์เล็งเป้าแล้วก็ยิงกระสุนน้ำใส่กันได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถจะเอาแค่ชุดประกอบไปได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,399 หยวน หรือประมาณ 6-7,000 บาทครับถ้าเกิดว่าจะซื้อพร้อมสกูตเตอร์ไปเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,498 หยวน หรือประมาณหมื่นต้นๆครับผม ของเล่นอีกชิ้นที่น่าจะถูกใจสาย TikTok กันครับก็คือ Tic Track อ่ะ งงเลยทำไมชื่อมันคล้ายกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอุปกรณ์ที่ใช้จับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องให้มัน pan ตามเราอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมใด ๆ ไม่ต้องเชื่อมต่อกันนะครับ เพราะว่าตัวของ Tic Tac เองนะครับ มันมีกล้องอยู่ แล้วก็สามารถทำ motion tracking ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางไหน มันก็จะหมุนพร้อมกับสมาร์ทโฟนที่แปะไว้เนี่ยก็จะหมุนตามไปด้วยนะครับ ซึ่งตัว motion tracking นะครับก็สามารถจะติดตามทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับผม ซึ่งใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ TicTrack เป็นโปรเจกต์ระดมทุนอยู่บน Indiegogo สามารถระดมทุนทะลุเป้าไปแล้วนะครับกว่า 1.3 ล้านบาท และในตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่น IGG Special นะครับเป็นคนกลุ่มแรกที่สามารถจะเข้าไปสั่งจองและซื้อได้อยู่ที่ 39 ดอลลาร์นะครับคำนวณออกมาแล้วก็ราวๆพันนิดๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับโปรเจกต์นี้ TicTrack บน Indiegogo ส่วนใครที่กำลังมองหา Smart Watch รุ่นใหม่นะครับอยากได้ความสามารถเต็มพิกัด พร้อมใช้งานร่วมกับ Android อย่าง Wear OS แล้วก็ตอนนี้ครับ Citizen หนึ่งในแบรนด์ครับของนาฬิกาเนี่ยเขาก็มาทำนาฬิกา Smart Watch แล้วนะครับ เป็น CZ Smart ใช้ระบบปฏิบัติการ Wear OS ด้วยนะครับ แถมราคาไม่แรงแค่หมื่นนิดๆเท่านั้น ตัวสเปคก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ มาพร้อมกับหน้าปัดกลมนะครับ เป็นจอ AMOLED รองรับการกันน้ำนะครับผมถึง 3 ATM หรือว่าลงน้ำได้ 30 เมตร ส่วนของหน้าปัดนะครับใช้เป็นกระจก Corning Gorilla Glass 3 แล้วก็ตัวเรือนนั้นมีทั้งแบบอลูมิเนียมและก็ Stainless Steel ชิปเซ็ตที่ใช้ก็เป็น Qualcomm Snapdragon Wear 3001 นะครับ พร้อมกับหน่วยความจำขนาด 8 GB ภายในมีทั้ง GPS Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ NFC ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 395 เหรียญนะครับผม ถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทยแล้วต้องบวกภาษีอีกนิดหน่อย ก็น่าจะประมาณ 14,000 หรือ 15,000 บาทนะครับผม ถ้าเกิดในไทยมาขายเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะรีบมาบอกกัน Hello Moto นะครับแฟนๆของ Motorola ตอนนี้ก็น่าจะไปรับเครื่อง Moto Razr 5G กันแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มวางขายในไทยอย่างเป็นทางการไปนะครับ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ซึ่งอันนี้เชื่อว่าแฟนๆ ของ Motorola หลายคนเนี่ยน่าจะทำการจองแล้วก็ไปรับเครื่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งจุดเด่นของ Moto Razr 5G นะครับเหนือ Galaxy Flip เนี่ยก็คือตัวจอด้านนอกเขาจะมีไซส์ใหญ่นะครับ 2.7 นิ้ว สามารถใช้งานกับแอปต่างๆ บนสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดกางออกมาเนี่ยจอภายในก็ 6.2 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจออัตราส่วน 21:9 เอาไว้ดูหนังได้สบายๆ แถมยังรองรับการใช้งาน 5G นะครับ ที่ตอนนี้ตัวของ Z Flip ในบ้านเรานั้นยังเป็นรุ่น 4G อยู่ ไม่ได้เอารุ่น 5G เข้ามาวางขาย ซึ่งทาง droidsans ครับก็ได้ทำการรีวิว Moto Razr 5G กันไปแล้วนะครับ ยังไงลองไปเช็คดูกันได้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ 5G กันแล้วนะครับ ตอนนี้ AIS นะครับได้เปิดใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับ ENDC นะครับ เป็นการรวมความเร็วของ 4G แล้วก็ 5G ให้สามารถเพิ่ม speed ในการดาวน์โหลดอัปโหลดนะครับแรงขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในตอนนี้สมาร์ทโฟนที่รองรับการใช้งาน ENDC ตรงนี้นะครับ ก็มี Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G Huawei P40 Pro 5G นะครับ Oppo Find X2 Pro 5G แล้วก็ vivo V20 Pro 5G นั่นเองนะครับ และในช่วงที่ทาง AIS กำลังเริ่มทดสอบครับ ก็พบว่าสมาร์ทโฟนของ Samsung ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับผมที่สามารถจะรองรับฟีเจอร์ ENDC ได้นะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดทดสอบผ่านแล้ว test ออกมาโอเคเมื่อไหร่ ก็น่าจะมีการอัปเดตให้สมาร์ทโฟนของ Samsung Galaxy เนี่ยรองรับเทคโนโลยี ENDC ได้เช่นกัน และถ้าเกิดว่าในช่วงต้นปีหน้านะครับที่คลื่น 5G 700 MHz เนี่ยสามารถจะนำมาใช้งานได้แล้ว ก็น่าจะมีคลื่นมากขึ้นไปอีกนะครับทำให้สามารถจะใช้งาน 5G ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังหิวข่าวนะครับผมกับรายการอัปเดตข่าวสาร IT รอบโลกของเราในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง droidsans ด้วยนะครับ ไว้สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่กับหิวข่าวอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกครับ
ขอฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่มีมือถือเก่าๆ สายชาร์จเก่าๆ หูฟังเก่าๆ หรือว่าพวก power bank รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยสามารถนำไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางไม่มัดรวมขยะแบบอื่นได้นะครับ ที่ช็อป AIS ไปรษณีย์ไทย และก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ โดยเขาจะมีกล่องกระดาษนะครับตั้งเอาไว้ให้เรียกว่าเป็นจุดทิ้ง e-waste หรือว่ากล่องขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะขยะเหล่านี้นะครับหากทิ้งไว้เป็นเวลานานแล้วอาจจะปล่อยสารเคมีออกมา และไปปนเปื้อนกับอย่างอื่นจนเกิดเป็นอันตรายได้ เพื่อให้ถูกสุขลักษณะและเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงควรแยกเอาขยะเหล่านี้นะครับไปทิ้งตามจุดต่างๆ ที่บอกไว้ได้เลยนะครับ